สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับ นี่คือเอ็ม
အဲ့တော့ နေနောက်ဆုတ်ချိန်မှာနော် ဒီဟိုလေ
เอส เอ็กซ์ นะครับ
ပြောတော့ဟိုကြာရင်ရှိရ
อ่าคือว่ามัน
အေး
เบอร์ห้าสิบนะครับ ขึ้นมาจาก standard นะครับ คือว่าเรามาประกอบชุดท่อนบนนะครับ ว่านี่ครับ
ဟိုလာမလားက
กำลังประกอบ ขัดไว้นะครับ ยังเขาขัดแบบว่าไม่ค่อยลื่นนะครับ
ဒီဆိုင်ခိုင်ရောမကိုဗီဒီယိုဒီတော့ဖာလိုက် တယ်နေမောရ
นะครับ เดี๋ยวผม มาใส่นะครับ
လဲဒီဆိုင်
ตอนที่จะใส่นะครับ เราต้องเอาแหวน นะครับ เอา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ตามแนวนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกา สี่นาฬิกา นะครับ สี่นาฬิกาแล้วก็ แหวนหลังนะครับ ต้องแบบว่า ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมมาใส่นะครับ